14 กุมภาวันวาเลนไทน์สบายดีเด้อพี่น้อง วันแห่งความรักพี่น้องเอ้ย ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ปีนี้ อยากบอกคนดีว่าพี่คิดถึงสุดใจ
คั่วปลาป่าลุงเอ้ย สิลาบสู่กันกิน ลาบสู่เด็กๆกินมื้อนี้เฒ่าแม่บ่ได้มาเด้อพี่น้องแม่ย่าบ่ได้มา แม่ย่าพาปู่ไปหาหมอ ไปกวดเบิ่งโรคหั้นแหละเนาะไปปากซองพี่น้องเอ้ยไปในเมืองไปสองเฒ่าเพิ่น ไปสองคนก็เลยบ่ได้มามื้อนี้ บอกไว้แต่เมื่อวานนี่ <laughs> ย่านคลองย่านถาแล้วก็ได้
เอาไปปิ้งทำหน่อยอยู่
ปิ้งอยู่ตอนนึง ปิ้งให้ท่านว่าหน่อยกินน้ำ ผู้เป็ดก็ได้ มื้อนี้มันบ่ไปไกลเนาะมื้อนี้หรือว่ามันยังบ่ทันไป
บ่แม่นซุมไปต่างหาก
ซุ่มไปก็ไปเนาะ เป็นน้ำคลอง ใกล้จะมีน้องสะให้มันกินเป็ดนะเฮาบ่ได้ขายแล้วป่าลุงเอ้ย เบิดแล้วเหลือเป็ด15โตนะ
เอาไว้ปิ้ง
เอาไว้ปิ้งกินยามสงกรานต์แล้วก็ไว้ให้มังหำน้อยเบิ่ง ขายไปหลายเติบ
มันใหญ่มากมันสิส่วนปิ้งแหละ ปิ้ง
<laughs> พอปิ้งบ่พอปิ้ง ยังบ่ทันตื่น โอ้ยได้ยินเสียงไห้แววแววป่าลุงเอ้ยแม่ก็รีบวิ่งขึ้นมาหา คานเลาะอยู่ตื่นนอนแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ14 กุมภาครับ ยังมาหาแม่ยังมาหาแม่หากะตื่นป่าลุงเอ้ยคิ้วขมวดเลยตื่นนอนมาก็ได้ มาครับ
มันตกอยู่จะ
ป๊าดแต่จังพ่อดอกมันจังหึง <laughs> ไปเอามะขามอยู่เถียงคำพอง
จริงเลยได้หลาย
หลายบ่ป๊าดโถเขาสิยกต้นมะขามมาตั้งไว้แล้วนี่ ทำสิกิน
ไปเลย
ไป
ไปใช้
ไปใส่หม้อแล้วเฮ้ย พูนพูนเอาย่างไปหาเอื้อย โอ้ พูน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 ย่างหันหันปะลุงเอ้ย
หมูเด้ง
น่ะ <laughs> เพิ่นคือของเพิ่นเพิ่นสิว่าแหละอันนี้ป้าลูกเอ้ยเพียงแอวเอ้ยเนยแหละ เออ
เพียงคือแหละ
เออครึ่งต่อครึ่งของน้องเนยแหละเด้อป้าลุงเอ้ย เอามาหน่อยก็ได้
ยืนยืนยืน
ยืนมึงดู
ยืน ยืน กอดแม่ที่มีเวีย เพียงนี้นี่
<laughs>
เพียงนี้เฮา
อีกบ่เฮิงน้องก็สิซ้ำเอื้อยแหล้ว
เฮาก็สิซ้ำไผบัดนี้
น้องน้อยก็สูงขึ้นกว่าเก่า
ท่านว่าน้อย จำเนยเนยไปได้ผัวได้ลูก
แน่
<laughs> หยังลูกข้าวโพดนะเดี๋ยวให้เอ้ยเนยไปซื้อกะทิให้เด้อ กะทิให้
เมื่อไหร่ยังสิมี
มา เฮ็ดห่อกาบ
เพียงยัง
ไปต่อพักกระเด้าเดี๋ยวไป
ไป
ตามสี่หางาน
ไปเอาผักกระเดาก่อนป่าลุงป่ะไปเอากันใส่หมวกก่อน
ฮะใครรู้นะ
หมวกมาหันหน่อยอยู่ทางใดเนาะ ฝืนใส่หมวกใส่เกิบน้ำใส่เกิบน้ำย่างไว้ไว้ปุ๊บปับปุ๊บปับ
นะเอาเสียงให้นอกนี่
ใส่สิอุ้มสิอุ้มบ่
เฮาสิอุ้ม
อ่าไม่อุ้มก็อุ้ม ไปเดี๋ยวแม่น้ำแบกไม่แสบ ไม่สาวไป
อ้าว
อ่ะนะชาถือถุง อ่ะเดี๋ยวแม่น้ำเอาไม่แสบ ไปหน่อยไปลงไปนำกันเบอร์3เบอร์4เอาผักกระเดามากินกับลาบปลา ย่างก่อนย่างก่อน
อ่า
ต้มปลาสดน้ำ ชิ้นปลาด้วยจ้ะ เฮ้ยเพิ่นว่า ปลากระตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ใหญ่แหล้ว
โลปลายผู้จังเนาะ
มีและโลขีด2ขีด
นี่ เมนูสู่กันกิน ดี ไว้เถื่อแม่ย่ามาตอนเที่ยงตอนบ่าย อุ้ยสอนมะขามเนาะป่าลุง มะขาม
โก้เจียวคักเด้อ
อุ้ยแจ่วคักยังว่าข่อยว่าแซ่บกว่าบักม่วงอีก
เอาเมีย
ผู้ท่านว่าน้อยไปแล้วผู้เห็นนั่นลังรีบๆไปก่อน เอาผักกระเดาก่อน เซฟเฮากับกระทะ ห่างคือเก่าบ่ดาวคือเก่า ใส่สายยาม เซฟกระทะห้าง กระทะบ่ห่างกับมีเด้อ ไปใกล้ๆนึง ไปต่อยเอา พอได้มากิน นี่สิเบิดฤดูกาลแล้ว จักหน่อยนี่ก็ย่างใบติ้วปุ่งแล้วดอกติ้วแล้วนี่ เอ้อกระป๋าบักหามไว้แหละบัดนี้ เป็นดินของเขาเจ้าเนาะนี่ มันดินเฮา
ป้าไว้ป้าไว้แท้
อิหยังเนย
แจ
โอ้ ถือมายังชูสิขึ้นไปยัง ตกลงมาได้ชู บ่ย่านตกบ่
ต่ำ อ้าวคุณย่าก็บอกมา
มีบ่ต่ำๆนะ โอ้เป็นผัวอยู่เคยมาเอาต้น เห็นว่าเอ้ย มาห้ามได้ยังลูก เบิ่งเอื้อยขึ้นต้นไม้พู โอ้ยเบิ่งสิผาดเอาก่อนเฮา ผาดลงมาเก็บเอานำกันโอ้ยหลายเลย
ได้อยู่เลย
แก่ตัวอ่อน
ได้เยอะได้
ถูก
ก็เกิด
มาห้ามเอ้ย มาน้ำ
น้ำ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 
ผักกระเดาหวาน หวานอยู่บ่น้องเนย
หวาน
อุ้ยดอกใหญ่ๆสำนี้มากินอยู่ได้ นี่
นี่นะจะบ้าง
ไปเอ้ยอย่าเลื่อนขึ้นสูงเด้อ เก็บลูกเก็บ
ไม่ใช่รถ
เก็บเก็บ
มันจะไม่เคี้ยวหรอก
จับมัน
ป้าเขียวแค่
จักหน่อยเขาถิ่มลงมา
เดี๋ยว
นี่ฮะก็เป็นซ้ำนี่อันนี้นะ
แบบกกใหม่ดีกว่า อย่างที่กันได้เว้ย
เก็บลูกเก็บ
ขาสั่น ต้นเหี่ยวแตกแล้วนั่นเลยเขาบอกบ่ได้ อย่าอันบนเลย อย่าตายกันได้บ่เลย เอ๊ะ ทางนี้แท้
จุเพิ่นเว้ากัน <laughs> ยันตายคือกันได้บ่เนย
จะทำเป็นเรื่องยากแล้ว
อย่าขึ้นสูงเด้อขึ้นต่ำๆ
คือต่ำต่ำ จะปลีจะแค่
เอาเก็บใส่ถุงยางให้แม่แน่ใส่ถุงยาง
เจียวขนาดต้องเห็นจังสิบ่
ใส่กระตาเด้กระตา
เอาบ่เสียวเด้อ
ให้แนมหาได้ กระตาเด้
เออ จับปัก
กระตาอยู่ไสกระตาน่ะ
หัวกู
แนมหาใส่ถุงยางใส่ถุงยางเด้ถุงยางน่ะ
ใช่แล้วตี น้ำน้ำจะเห็นบ่ เจ็บใส่บนน้ำ
คีบเอาก็ได้
เจ็บเออ
โอ้ยเลย ไข่ดอกบ่สูงปานใดตกลงมาก็พอดีข้างเหลือง พอแล้วเนยใบมันเอาบ่เอาได้ใบมันเอาดอกมัน พอลงมาลงมา
กลับไปอยู่บ้านหลัง โอเคเดี๋ยวเจ็บเลย
เก็บให้แน่ เก็บให้แม่แน่ ตอนนี้ก็กินบ่เบิด
คือเบิกข่อยตี้
ต้นบากใหญ่ๆ หยังลูกมาหาเก็บหยัง โอ้ น้องเนยหักต้นผักกะเดาลงมาเลย
เออไปเก็บดึงเอาหน่อยเลย
ลวก
มาพี่เยอะมันเด็ดแดดอยู่ อะไร เขาจะเด็ดเอานี่
โอ้เกือบแม่นพาดหัวกันเลยหมอ
มันบตีข้ามเลย มาเอาตัวนี้ก่อน
อืม
ขึ้นต้นต่ำยังไม่ลายอ่ะ เพราะมัน
ดอกผักกระเดา
น่าเป็นผู้ใหญ่
สะออนเนาะพี่น้องเป็นหัวเป็นผัวอยู่แต่ว่ามันสูง
แฮ่ หงาหน่อยหน่อยขยะ
ซูมมาพี่น้องเบิ่ง
ขยะมันหักเลยเนาะ พอดีเป็นงาหน่อยแหละ
หลายหลาย
เป็นงาหน่อย ยัง มาเลย
โอ้ผักห้ามก็ได้บ่ป้าเมื่อ พอแล้วลงมา
ลงก่อน
ได้พอได้ลวกกินกับ ลาบปลา
อดีตซะ
กลับมาเที่ยงนาต้มปลากระซุกแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่สิลวกผักกระเดา
เริ่มลาบปลาพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้
หั่นหอมหั่นผักก่อน
ผักชีห้าบ่มีบ่ผักหอมป้อม
นิดหน่อยหนึ่ง มันแก่แล้วมันบ่หอมมันนะ มันคือยังหน่อยเลย
หวานใหม่เนาะ มื้อแรงคือสิเลื่อนผักบัวออก
ร้านใดที่มันนั่น เริ่มนั่นหั่นลื้อออกแล้วก็เอาใบมันมาคั่นส้มเนาะ ตัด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 แล้ว
กลับมาเพิ่นก็หิวนมส่งนมให้กินคนน้อย น้องเนยกับน้องนัชชาก็ไปซื้อกะทิ ไปเฮ็ดห่อกาบโอ้ยคือสิ่งกระดอกกระเดี่ยแท้เลย
เสียงอะไรวะ ไม่ยัง
โซมันโซมัน
บ่แม่นเสียงโสมันคือสิ
โซมัน มา
เบิดเลยเงินเจ้าเหลืออยู่พัน
เบิดเลิงเจ้า เหลืออยู่พันกีบบ่เลยโอ้
เดี๋ยวฮากูฮากู
เอากะทิขึ้นมา กินข้าวแล้ว
ที่ กะทิประมาณ15,000ป้องใหญ่เจ้าหาพระเจ้า อัน ศูนย์เหล็กแปด
ปอกหน่อยก็พอแล้ว เด้
ต้องหน่อยจะพันน้ำเจอเลย15เออแม่24
ถ้า4,000บ่
เหลือพันกีบ
ทุกมื้อนี้ 1,000 กีบซื้อหยังบ่ได้แล้ว ได้ขนมฮ้อนอยู่ แม่คือบ่ซื้อขนมฮ้อนจ้ะ พ้อกันใหม่เด้อป้าลุง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชมเด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ พู้น บ่หำนะกะลุกปุ๊บปั๊บโลด <laughs> ที่ฮอดขวดนม เอามา อีหยังลูก อีหยัง ผู้แล่นแหละ แล่นหาเอื้อยแหละ
ธุจ้าก่อน ธุจ้าก่อน
ธุจ้าก่อน ธุจ้าก่อน
ธุจ้า
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน บ่เฮ็ดไป
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน บ่ให้ บ่ให้จ้ะ ทำดีๆ ทำดีๆ
เฮ็ดดีๆ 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 ก่อน นี่ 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 เฮ็ดดีๆ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่
เห็นไหม
สองเทื่อ สองเทื่อ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่
<laughs> ธุจ้าก่อน ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน จังสิให้กิน ขอบคุณครับก่อน
พอ จังแม่
เพิ่นเห็นขนมแล้วลุกปุ๊บ เพิ่นสนแล้วเพิ่นจับ
ล้างเด้อ ไปเฮ็ดหยังล้างเด้อ
เฮ็ดเหี่ยล้าง
บ่เหี่ยติมื้อนี้เนย
มื้อน่ะเหี่ย ยังกินก็ยังจำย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 ำเหี่ย เขาแบบกำลังสีแดง กำลังสีแดงสมอง
มามามา ให้แม่กินนำหน่อย มามา มันหวานโพด มา มาให้แม่ในครึ่งหนึ่งมา
ให้แม่กินนำ ให้แม่กินนำเด้อ ให้แม่กินนำเด้อ
อ่ะ ชุดมะพร้าวกินให้มันเบิด เบิ่ง กินหน่อยหนึ่งมาพอแล้ว มันหวานโพด อ่ะ กินให้แม่มา
เอาพาไปได้จะไป